ที่ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> เมื่อคืน พายุ พัดโอ้โหกระหน่ำน่ากลัวมากเลยเช้านี้นะคะ อากาศก็ดีดูท้องฟ้าข้างนอกซะก่อน ตอนนี้ตอนเที่ยงวันอาทิตย์นะคะ <laughs> เรากำลังจะทานข้าวเที่ยงกันนี่เราทำอะไร พิซซ่าเบเกิลนี่อะไรที่ง่ายมากๆนะคะทีนี้ ทาซอสแล้วเราก็จะเอาเปปเปอโรนี่ ใส่เข้า
I pray for my
แบบจัดเต็มนะคะ จัดเต็มหนักๆค่ะ ที่นี่ชีสถูกมากๆ
A little more.
Little more.
A little, little more.
โอ้โอ้โอ้ ใส่เข้าไปค่ะเยอะๆ เยอะๆค่ะ Gonna melt it down นะ
It's like that.
<laughs> เสร็จแล้วค่ะ
No.
ชีสล้วนๆเลย <laughs> เดวิดชอบชีสเยอะๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบ ในเตาอบนะคะเมื่อคืนนี้เดวิดกำลังย่างไก่ แล้ว พายุมาแบบไม่ตั้งตัวเลยค่ะโอ้พัดเตาคว่ำเลยค่ะ เตาคว่ำทุกอย่างแบบปลิวไปหมดเลยตรงนี้นะคะแต่ของเรานะคะมีกระเบื้องแผ่นหนึ่งบนโต๊ะเนี่ยปลิวแล้วก็แตกแต่ว่าของเพื่อนบ้านนะคะ ก็ ของ ของเพื่อนบ้านนะคะอ่าไปดูกันค่ะ
It is. Yeah.
Already cooked?
Yep.
Here, here, you come in close. แต่นี่เอามาใส่ในเตาอบนะคะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ยี่สิบนาทีค่ะ โอเคค่ะแต่ตอนนี้พาไปดูรอบๆพาไปดูรอบๆนะคะ บรรยากาศสวยมากวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะดูท้องฟ้าซะก่อน อืม คนละ คนละเรื่องกับเมื่อคืนเลยนะคะ เมื่อวานเย็นเนี่ยโหมืดครึ้ม พายุนึกจะมาก็มานะคะ ไม่ได้มา ไม่ใช่แบบมีเตือนก่อน ไม่ได้มีวี่แวว <laughs> รู้แต่ว่าฝนจะตกนะคะ อืม ดูท้องฟ้าจะให้ดูท้องฟ้า อุ้ยสวยมาก อืม โฟกัสที่ท้องฟ้า อาทิตย์หน้านะคะ จะมีแอร์โชว์ เครื่องบินโชว์นะคะ เดี๋ยวจะพาไป ไปดู ปีที่แล้วพาไปดูที่แม่น้ำนะคะ แต่ว่า <laughs> ฝนตกมองอะไรไม่เห็นเลย อืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
Hmm?
I saw a dog.
Randy's daughter.
Randy daughter. อ้าว รอพิซซ่าเบเกิลกินไก่ไปก่อน ไก่ย่างเมื่อคืนยังไม่ทันเสร็จเอามาย่างต่อ เพราะว่าพายุมา <laughs> พัดเตาอบกระเด็น น่ากินมาก สวยมาก Oh, I forgot. Burn.
Not burn
Yeah, not burn to you. เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่าเบเกิลชีสแบบจัดหนัก เสร็จแล้วค่ะ เดวิดบอกว่าไม่ มันไม่ไหม้นะคะ แต่เราคิดว่าไหม้นะคะ
Well, we took off all the heat with the wind when we put the chicken in there, and then it blew out 'cause it's windy.
ไม่ไหม้สำหรับเขา เขาบอกว่าไม่ไหม้
It's hard to cook when it's like that. You just leave the lid closed. And
อืมอร่อยค่ะ อร่อย อร่อย
The grill cooled off too much.
ลมแรงค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เอามาให้ดูวิวสวยๆข้างหลัง